สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำส้มกันนะคะ ทำลูกส้มเก็บไว้นะคะ เพื่อจะประกอบชิ้นงานเป็นตัวตัวอื่นได้เยอะเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า อันนี้ทำสต็อกเนาะ เขาเรียกว่าอะไร สต็อก สต็อกลูกส้ม <laughs> อันดับแรกเลยนะคะ นี่เลย ตัดริบบิ้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ห้าสิบหกเซนติเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ห้าสิบหกเซนติเมตรนะ ประมาณนี้ อ่า เวลา จากนั้นเราก็จะพับนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ให้เหลื่อมกันนิดนึงนะ เหลื่อมกันนิดนึง โดยการเอาด้านที่ยาวกว่านะคะ ไว้ด้านบนนะ ด้านที่ยาวกว่าไว้ด้านบน จากนั้นก็ขึ้นฐานสี่กันก่อนเลยเนาะ ขึ้นฐานสี่กันก่อนเลย อันวันนี้แบบยังไม่ได้ขึ้นตัวอื่นไง ก็เลยมาชวนทำสต็อกลูกส้มไว้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็แบบนี้เลยนะ จะไม่ค่อยสอนช้า เอ้ย สอนช้านะคะ ดูยังไงไม่รู้ สอนช้าแล้ว มาชวนทำช้าๆแล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้ <laughs> มันไม่ใช่แนว <laughs> มันไม่ใช่แนว เอาเป็นว่าไม่ได้สอนแล้วกันเนาะ มาทำให้ดู <laughs> เราอย่าบอกว่าเราสอน เพราะเราก็ไปดูจากคนอื่นเข้ามา โอเค จากนั้นนะคะ แบบนี้เลย เรียงเส้นแบบนี้เลยนะคะ สี่เส้น ทิ้งหนึ่ง ขึ้นมา สับบางกันเลยนะคะ เอาลงหนึ่งเส้น เอาขึ้นหนึ่งเส้น เอาลงหนึ่งเส้น เอาขึ้นหนึ่งเส้น แบบนี้เลย ขออนุญาตจัดนิดนึง จากนั้นก็เอาลงหนึ่งเส้น เอาขึ้นหนึ่งเส้น ช่องนี้ยังไม่มีนะคะ แล้วก็เอาลงหนึ่ง สอดนะคะ ช่องที่หนึ่ง ไหนไหม โอเค สอดอีก ช่องที่สองขออนุญาต โอเค แบบนี้เลย ช่องสุดท้าย สอดอันแรกออกช่องที่สาม อ่า เราก็จะได้ริบบิ้นครบทั้งแปดเส้นนะคะ ริบบิ้นสีสวยมากเลยนะ เพิ่งได้ของมาวันนี้ เพิ่งได้ของมาวันนี้ แล้วก็จะทยอยเข้าตามๆกันมา เพราะว่าตอนนี้หลงรัก หลงรักการทำเหรียญโปรยทานมาก <laughs> จากเมื่อก่อนไม่รู้ว่าจะทำอะไร คือเหรียญโปรยทานเข้าไปไกลมากๆนะคะทุกคน เอาจริงๆ มีแต่แบบสวยๆนะ อ่า ได้แบบนี้แล้ว เมื่อได้แบบนี้แล้วเนาะ เอากระชับพอนะคะ ไม่ต้องแน่นนะ จากนั้นเราจะทำการพาดนะคะ หนึ่ง สอง สาม พาดเลย หนึ่ง สอง สาม พาดตรงช่องที่สามนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จากนั้นก็สับหว่างไปเรื่อยๆเลยค่ะ แบบนี้เลย พาดไปทีละช่องแบบนี้เลย เห็นไหม ค่ะ อ่า เมื่อหมด หมดช่องให้เราพาดแล้วเนาะ ต่อไปเราจะทำการสอดนะคะ เส้นที่หนึ่ง ค่ะ เส้นที่สอง เส้นสุดท้าย ค่ะ จากนั้นก็กระชับ ดึงริบบิ้นให้กระชับ นะคะ พลิกชิ้นงานสอดเก็บนะคะ สอดเก็บนะ สอดเก็บตามแนวเลยนะคะ ตามแนวริบบิ้น สอดเก็บตามแนวริบบิ้นเราเลย ค่ะ คือทำลูกส้มแล้วสามารถประกอบได้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน อ่า สำหรับใครที่ แค่นี้ก็สามารถตัดได้แล้วนะคะ แต่ว่าพอดีเราจะทำเป็นสต็อกเนาะ เราอยากให้มันแน่นๆนะคะ แล้วก็ไม่เสียทรงง่ายเนาะ เราก็เลยตัดริบบิ้นยาวหน่อย แต่สำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้ทำเป็นสต็อกเนาะ หรือว่าทำ ทำเอง เอาไปใช้งานเองอะไรเงี้ย แค่นี้ก็คือได้แล้วนะคะ แค่นี้ก็คือสามารถตัดริบบิ้นได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้ทำเป็นสต็อกเนาะ ทำเก็บไว้ ทำให้มันแน่นๆนะคะ แล้วงานมันจะไม่เสียทรง น้องจะกลมสวยเลยนะ ก็สอด สอดตามแนวเหมือนเดิมนะคะ สอด สอดตามแนวริบบิ้นเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้จะเศษริบบิ้นนะคะ ก็จะเก็บไว้เนาะ เผื่อทำเป็นอย่างอื่นได้นะคะ ส่วนใครไม่เก็บก็ไม่เป็นไรนะ แต่ริบบิ้นตัวนี้คือ คือสวยอะ มันเป็นกากเพชร กากเพชรที่แบบว่าขึ้นเงามากๆนะคะ แบบวิ้งวิ้งเลยนะ ดูดู คือวิ้งมากของจริงนี่วิ้งสุดๆ ก็เลยเก็บไว้ <laughs> เสียดาย <laughs> เพื่อทำเป็นอย่างอื่นได้ โอเค นี่ไง เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วนะ เห็นไหม มองเห็นไหม โอเค เห็นไหม อืม สวยมากเลยนะ วันนี้ซื้อมาสองม้วน วันนี้ซื้อมาสองม้วน สีเงินกับสีทอง สวยมากๆเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ